หายใจไม่ออกน้ำมูกเยอะตอนเป็นหวัด ยิ่งตอนใกล้จะหายหวัดทั้งเสมหะทั้งน้ำมูกนี่มาพร้อมกัน เอานี่ไปลองแผ่นแปะบรรเทาการคัดจมูกคุณพี่ รีวิวจากประสบการณ์จริงครับหนึ่งกล่องตัวนี้มี สิบ แผ่น ทดสอบมาเรียบร้อยแล้วครับ ก่อนที่จะมารีวิว วิธีการใช้ดูตรงข้างกล่องครับนี่แปะตามพ่อหนุ่มคนนี้ หลักการของไอ้แผ่นนี้ก็คือจะขยายโพรงจมูกของเราครับ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยหายใจสะดวกมากขึ้น ที่รีวิวตอนนี้นี่ยังไม่หายหวัดเลยนะครับ แต่ได้เจ้าตัวนี้ช่วยไว้ครับทำให้หายใจสะดวกมากขึ้น จุดประสงค์ตอนแรกไม่ได้เอามาใช้ตอนเป็นหวัดครับ แต่แม่นอนกรนครับ แล้วเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยแม่ก็กลัวว่าเสียงกรนจะไปรบกวนคนอื่นก็เลยให้ผมสั่งมาลอง
<laughs> เออดีว่ะ
หลังจากทดสอบด้วยตัวเองแล้วครับ มั่นใจว่าใช้ได้จริงฮะ ใครเป็นหวัดน้ำมูกเยอะภูมิแพ้เอาไปเลยครับ ตัวนี้อย่ามัวนอนหายใจไม่ออกทรมานครับ ลองดูครับใช้ได้จริง